และในวันนี้ครับผมได้ของเล่นใหม่ล่าสุดมาครับ rope challenge ครับหรือเอาภาษาไทยง่ายนะเกมแก้เชือกนั่นเองครับอ๋ออะไรคือเกมแก้เชือกดูจากรูปออกใช่ไหมครับเหมือนเชือกมันพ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 ันมันอยู่เราต้องแก้มันออกโดยมีกฎอยู่นิดเดียวเท่านั้นซึ่งไอ้กฎนี่แหละทำให้การเล่นเนี่ยมันยากขึ้นและท้าทายมากขึ้นนั่นเองนะครับ ให้ดูด้านหลังก่อนนะครับตัวนี้ครับเราสามารถเลือกเล่นได้นะจะระดับง่ายระดับกลางระดับยากอะไรอย่างนี้นะครับอุปกรณ์ทุกอย่างมีในนี้ให้พร้อมนะครับอันนี้แนะนำว่าเด็ก3ขวบขึ้นไปนะเพราะมีชิ้นส่วนที่เล็กเด็กอาจจะกินได้นะครับแต่ถ้าโตหน่อยแล้วมีปัญหาหรือว่าผู้ใหญ่เล่นด้วยได้เลยนะครับนี่ประโยชน์เยอะมากบอกเลยอันนี้นะครับมาดูกันอันนี้ผมถ่ายในต่อไปแล้วนะครับเล่นกับน้องจันไปแล้วนะ จริงๆตอนมันมาปุ๊บเราอาจจะต้องประกอบเองนิดนึงนะครับนี่ตัวกระดานของเรานะครับแล้วก็มีถุงให้สำหรับใส่เชือกมานะมีเชือกทั้งหมด10เส้นด้วยกันนะครับสีที่แตกต่างกันแบบนี้นะ วิธีการเล่นนะครับเราโยงพันอะไรยังไงก็ได้และต้องแก้ออกให้ได้นะครับผมจะเริ่มต้นพื้นฐานเลยนะจากแค่นิดเดียวพอก่อนนะครับเดี๋ยวดูใกล้ๆแล้วกันนะครับจะเห็นชัดๆนะ ผมจะเริ่มจากแค่3เส้นก่อนให้เพื่อนเข้าใจวิธีการเล่นก่อนนะครับสมมติเป็นอย่างนี้1โอเค2และ3ให้มันมีพันหน่อยปุ๊บอะไรแบบนี้นะครับ วิธีการเล่นนะครับก็คือเราต้องหยิบเชือกที่อยู่บนสุดและไม่มีอะไรพันมันเลยอย่างเช่นในกรณีนี้นะครับตัวที่จะหยิบออกได้ก็คือสีเหลืองถูกไหมครับไม่มีอะไรพันเราหยิบชมพูออกไม่ได้มีสีเหลืองกั้นอยู่ กรณีนี้ต้องหยิบสีเหลืองออกครับก็หยิบออก ต่อไปหยิบสีที่อยู่บนสุดไม่มีอะไรพันก็คือสีชมพูและต่อไปก็คือสีม่วง ดูแบบเนี้ยมันดูง่ายใช่ไหมครับเพราะว่ามันน้อยไงครับแต่ถ้าเกิดเวลาเราใส่เยอะๆจริงๆนะยากหรือบางทีมันมีการพันเกิดขึ้นมันไม่จำเป็นตอนเริ่มต้นนะไม่จำเป็นต้องใส่ตรงข้ามอย่างเดียวนะครับเราจะใส่แบบนี้ได้ อย่างนี้เดี๋ยวนะปึ๊บอย่างนี้ อย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ปึ๊บแล้วก็ข้ามกลับมาอย่างแบบนี้ได้มันสามารถเกี่ยวพันแบบนี้ได้พอเกี่ยวตรงนี้ปุ๊บตรงนี้เกี่ยวต่อ มาอย่างนี้ ก็ได้ไม่มีปัญหา ตัวนี้ โค้งไปนี้ อย่างนี้เห็นไหมครับมันสามารถใส่เกี่ยวอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับแล้วเราก็ค่อยหาวิธีแก้ยังไงก็ได้ให้แก้ได้ประมาณนั้นนะครับเนี่ยตอนแรกๆใส่ไปเหอะมันก็ดูเหมือนแบบไม่ยากใช่ไหมครับแต่พอเราใส่ไปปุ๊บเริ่มมีการพัน เนี่ยดูเราพันกี่เส้นผมพันกี่เส้นพันให้หมดเลย นี่เห็นไหมครับอิสระตัวนี้สามารถพันได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวผมใส่ให้ครบทุกเส้นเลยแล้วกัน10เส้นให้ดูนะครับพอใส่ครบ10เส้นปุ๊บมันก็จะต้องเล่น ออกแบบเมื่อกี้แต่ว่าวิธีการเล่นมันจะยากขึ้นมาหน่อยนึงนะครับเราก็ต้องแบบค่อยๆดูค่อยๆทำไปใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวผมบอกกติกาเพิ่มเติมให้หลังจากใส่เสร็จนะมันต้องใส่เสร็จก่อนนิดนึงปึ๊บ โอเค ปึ๊บ นิดเดียวพอไม่ต้องเยอะเดี๋ยวจะสับสนกัน อ่ะประมาณนี้นะครับโอเค วิธีการเล่นอันนี้นะครับก็คือเราไม่สามารถ ดึงออกมาแล้วไปลอดเพื่อนได้เมื่อเราดึงออกมาจะต้องเอาไปใส่ในรูที่ว่างอยู่เหมือนอย่างเงี้ยมันมี10ตัวใช่ไหมครับแต่ว่ามี22รูถ้าเกิดมันจะมีรูว่าง2รูทุกครั้งที่เราดึงปุ๊บ เราไม่สามารถแบบมาวนรอบเพื่อนอย่างนี้ได้ไม่งั้นก็ง่ายไหมครับดึงปุ๊บวนแก้ออกพอดึงปุ๊บเราต้องเอามาใส่ที่อื่น แล้วก็ต้องดูวิธีแก้เข้าใจไหมครับนั่นหมายความว่า มันก็ต้องคิดหน่อยว่าเราต้องแก้ยังไงอย่างเช่นเมื่อกี้อ่ะผมเพิ่งใส่นี่ผมจำได้อยู่นะครับเชือกที่อันนี้นะตัวที่มีโอกาสแก้ได้มากที่สุดคือตัวไหนรู้ไหมครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนึกออกไหม ตัวนั้นคือสีเทา ผมใส่สุดท้ายนั่นเองนะครับคือว่าลองดูการทับกันสีเทาของผมตัวนี้โดนทับแค่2เส้นเท่านั้นคือ1สีทองนี้และสีชมพูถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผมต้องแก้2อันนี้ออกซึ่งการแก้2อันนี้ออกก็อย่างที่ผมบอกไปเราต้องเปิดออกไปที่อื่นเหมือนอย่างเงี้ยอ่ะผมจะสีเทาผมก็เปิดออกไป แล้วก็มาใส่ตรงอื่นปุ๊บเหลือสีชมพูตัวเดียวแหละผมก็จะสีชมพูออก เพื่อมาใส่ช่องอื่น นี่ผมสามารถหยิบสีเทาออกได้โดยไม่มีอะไรติดแล้ว ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับเห็นป่ะวันนี้ตัวต่อไปปุ๊บเราต้องมองมันอย่างกรณีนี้ผมมองไม่ออกแล้วมันงงสีเทาผมว่าเล่นสีเทา นี่สีทองสีทองเห็นไหม ข้ามแค่ตัวสีเขียวนี้กับสีแดงเพราะฉะนั้นเราก็คือต้องเปิดกลับไปนั่นเองครับเหมือนอย่างเงี้ยอ่ะผมเปิดสีแดงขึ้นไปปุ๊บปั้งสีเขียว ช่องที่มีไม่สามารถที่จะเปิดให้หลบไปได้แล้ว ช่องที่จะเปิดให้ขึ้นหลบไปได้ก็คือมันต้องอยู่เหนืออยู่แถวนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้ตรงนี้ก็ไม่ได้ตรงนี้ก็ไม่ได้นะครับอ๋อมีช่องนึงอ่ะมีช่องนึงได้อ่ะอย่างนี้ถือว่าได้ผมสมมุตินะสมมติว่าไม่มีช่องไหนเลยผมขอสมมติอย่างนี้แล้วกันเนี่ยไม่มีช่องไหนเลยที่จะสามารถใส่ได้นะครับเราก็ต้องเอาตัวอื่นออกก่อนเพื่อที่ตัวนี้ไปใส่แทนอย่างเช่นอย่างเงี้ยเอ้ยเอานี้ออกมาก่อนแล้วกันเดี๋ยวทับอีกเดี๋ยวทับอีกไม่ได้ โอ้ใช่มันจะโดนทับแทนนะครับอ่ะไม่เป็นไรแล้วก็เอาใส่นี้ก่อนนะครับปุ๊บแล้วเราก็ใส่ไป ปั๊บเห็นไหมจากนั้นเราก็อาจจะแบบ ต้องถอดนี้ออกมาก่อนอึ๊บ เอานี้ก็ใส่ไม่ได้อีกเอาผมก็พันตัวเองอีกเหมือนกันนี่นะอ่ะผมก็ใส่อย่างนี้แล้วกัน ปั๊บ แล้วผมก็ถอดอย่างนี้ อึ๊บ อ้าว เนี่ยไปเองไม่ได้แล้วผม <laughs> อ่ะประมาณนั้นนี่ไงปึ๊บปึ๊บเห็นไหมโอเค แอบงงเล็กน้อย จะมาถ่ายเองงงเองปิ้งเรียบร้อยเข้าใจไหมครับ เล่นแบบนี้ครับ มันจะยากตรงที่ว่าเอ้ยเราต้องเอาตัวไหนต่อดีเหมือนอย่างเงี้ยบางทีเราดูแล้วมันจะงงเพราะว่ามันพันเกี่ยวไปเกี่ยวมาวิธีที่จะไม่ให้งงนะดูสีชมพูพันอย่างเงี้ยเราแก้ชมพูก่อน อันนี้ไม่ใช่แก้นะเพื่อมาดูว่าควรจะเอาตัวไหนต่ออันนี้ชัดเจนแล้วสีส้มมีโอกาสได้สูงสุด จะเอาสีส้มได้ตัวนี้ต้องให้พ้นแกนของสีส้มไปเพราะฉะนั้นมันไม่มีที่แล้วเต็มผมก็เลื่อนสีส้มมาก่อน นี่อันนี้ก็จะเลื่อนไปสีส้มออกได้เห็นป่ะ มันเรียกว่าอะไรนะมันต้องลองเล่นดูนะครับพูดอย่างเงี้ยเหมือนง่ายเล่นจริงมันจะอีกแบบหนึ่งเราจะคิดไม่ออกประมาณนั้นนะครับตัวต่อไปหน้าต้องเป็นถ้าสีน้ำเงินหลายจุดเกิน ผมลองใส่ไปดูก่อนนี่ผมไม่ชัวร์เหมือนกันสีชมพูสีแดง น้ำเงิน น้ำเงิน แก้มาก่อนเนี่ยเราก็สามารถแบบเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆเราไม่ได้มีจำกัดในเรื่องของจำนวนครั้งเหมือนอย่างเงี้ยผมเล่นสีนี้เลยก็ได้นะโดนทับอยู่3เส้นแต่ไม่มีปัญหาผมไปเลยแก้เลย ปึ๊บ กึบเห็นไหมเหลือเส้นเดียวแล้ว เส้นเดียวแล้วแต่ว่าไม่ได้เราจะถอดแล้วสอดใต้ไม่ได้นะครับเหมือนที่ผมบอกไปทุกครั้งที่ถอดเราต้องไว้อย่างนี้เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ได้แล้วก็ถอดมาไว้ตรงนี้ปึ๊บอันนี้ ไปก่อนไปก่อนอึ๊บแล้วก็กลับไปนู้นปั๊บไอ้ไว้นี้ไว้นี้อึ๊บ นี่แก้ไปนี้ฟึบเฮ้ยโอ้โหเกือบจะได้แล้วเชียร์เอาแดงออกมาก่อน เหลืองไปนี่เห็นไหมครับแก้ได้ประมาณนี้ครับมันจะค่อยๆคิดไปทีละจุดนะเดี๋ยวมันก็ได้เองไม่ยากเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยเราคิดไม่ออกเราแผ่มาก่อนเลยพอแผ่ออกแล้วมันจะเห็นภาพชัดแล้วมันจะง่ายนะครับแต่ว่าบางทีแล้วแต่การกติกาด้วยเราอาจจะเล่นแบบเอ้ยนับจำนวนมูฟที่ขยับอะไรอย่างงี้นี่ได้แล้วหนึ่งนี่ได้แล้วหนึ่งเห็นไหม มารัวๆมารัวๆแก้มาก่อนจะได้เห็นชัดนี่ ชัดไหมชัดพอไหมครับนี่เห็นไหมชึบชึบ ชึบ ชึบโอ้โห ลืมจับเวลาเลยเนี่ยเห็นไหมครับไอ้เมื่อกี้คือยากสุดครบ10เส้นเลยนะครับตามหลังกล่องนะถ้าง่ายสุดก็3เส้นถ้ากลางๆกี่เส้นเนี่ย1 2 3เอา เฮ้ยผมงงละ1 2 3 4 5 6 7ประมาณ7เส้นนะครับถ้ายากสุดระดับ3ก็คือ10เส้นเหมือนที่ผมได้ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ เนี่ยผมทำเองผมก็ใช้เวลาแก้เองไม่ใช่ว่าทำเองแล้วจะรู้นะครับตอนใส่เส้น2เส้นแรกพอเข้าใจอยู่พอเส้น3เส้น4เริ่มพันเริ่มอะไรเริ่มทำท่ายากแล้วเริ่มงงแล้วนะครับซึ่งถ้าอยากจะได้สนุกผมแนะนำว่าเวลาใส่แล้วม้วนๆพันๆหน่อยหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าใส่ตรงๆอย่างเงี้ย มันก็ง่ายไปถ้าแบบเพื่อนๆจะใส่ตรงหมดใช่ไหมเวลาพอแก้ก็ดึงออกทีละเส้นดึงออกทีละเส้นแบบเนี้ยมันง่ายเกินนะครับเนี่ยอย่างนี้มันธรรมดาไปมันไม่ควรจะแบบนี้นะถ้าอย่างนี้มันก็ชิวๆเหมือนให้เด็กเล่นซะมากกว่านะครับแต่ถ้าเกิดเราเล่นจริงเหมือนอย่างเงี้ยใส่ไปชมพูเอาพัน รอบนึงกลับไปอย่างงี้เห็นไหมดูเกี่ยวกันกี่เส้นเลยประมาณนั้นเราต้องเล่นประมาณนี้นะครับมันจะได้ดูมีอะไรขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวนี้นะลงขึ้นลง ขึ้น ลง ขึ้น นี่สีเหลืองนี่อย่างโหดนะครับ <laughs> ประมาณนั้นเนี่ยเราก็จับเล่นดูนะครับสนุกสนุกเกมนี้สนุกนะครับสำคัญเลยก็คืออย่าโกงห้ามแบบว่า ดึงขึ้นมาแล้วก็มาสอดใต้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันโกงแบบนั้นมันก็ไม่หมดสนุกไปเลยนะครับเกมนี้มันสนุกที่ความท้าทายในการแบบแก้ปัญหามันนะ ประมาณนี้อันนี้ผมไปนี่ก่อนแล้วก็วกกลับมาโอ้โหอย่างโหดประมาณนั้นนะครับตัวนี้เอายากเลยอย่างยากเลยสอดใต้เพื่อนให้หมดเลย ใส่หลังสุดจริงแต่เอาให้แบบสุดท้ายเลยที่จะเล่นได้ <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับนั่นแหละถ้าเพื่อนอยากเล่นบ้างลองดูนะครับสนุกมากๆตัวนี้ผมมาเล่นกับลูกสาวผมแรกๆแกงงแต่เล่นไปเล่นมาพอเข้าใจแล้วเล่นได้ตลอดเลยนะครับเกมนี้ช่วยในหลายเรื่องช่วยในเรื่องของการแก้ปัญหาช่วยในเรื่องสมาธิที่ต้องโฟกัสอยู่กับมันนะครับช่วยในเรื่องมือที่ใช้ในการหยิบจับต่างๆและถ้าเกิดว่าเล่นกับพ่อแม่ลูกอะไรเงี้ยก็ได้ใช้เวลาร่วมกันกับคนในครอบครัวดีกว่าให้ลูกเล่นมือถืออย่างเดียวประมาณนั้นนะครับก็ดีนะเป็นของเล่นที่ฝึกสมองได้ไปในตัวด้วยนะครับฝึกวิธีหาเรียกว่านะหาวิธีแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนประมาณนั้นนั่นเองนะครับนี่ครับของเล่นใหม่ล่าสุดที่ผมมาแนะนำเพื่อนในวันนี้นะครับ Rope Challenge นะครับสุดยอดผมแนะนำเลยนะครับมีลูกซื้อให้ลูกเล่นมีหลานซื้อให้หลานเล่นนะครับมีประโยชน์แน่นอนตัวนี้ ในกล่องเป็นแบบนี้นะ ยังไงเดี๋ยวผมมีสินค้าทั้งหมดนะครับทั้งสินค้าที่ผมแท็กไว้ทั้ง Shopee และ Lazada TikTok ผมให้ไว้ทุกแพลตฟอร์มเลยเพื่อนๆถนัดที่ไหนก็จัดได้นะครับเกมแก้เชือกเยี่ยมเฉียบ ผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับถ้ามีของเจ๋งๆของเล่นสนุกๆแบบนี้แน่นอนผมจะมาดูให้ทุกคนได้รู้จักกันเป็นคนแรกๆในโลกเลยนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ